คอกที่สอง ลาวลาวลาว ลาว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  คอกที่สอง ต้อนเป็ดเข้าคอกกัน คือชาว่าเผื่อนอยู่อะ ไป ช้าที่สุดตัวนี้ ลาวลาวลาว ฝนตก ฝนตกหนักมาก คอก น้ำท่วม อันนี้คอกที่สองนะคะ เต็มคอก เดี๋ยวตอนเช้าจะมาเก็บไก่ว่าจะมาปล่อยตอนเช้านะจ๊ะ